จังหวัดจันทบุรีกันนะครับคุณผู้ชมมีหนุ่มใหญ่เมืองจันทร์นะครับเขาทำผิดกฎหมายนะครับอันดับแรกเลยก็คือมีการแอบซุกซ่อนเป็นอาวุธสงครามนะครับก็มีทั้งอาวุธปืนยาวมีระเบิดมือเหล่านี้เป็นต้นนะครับส่วนประการที่สองก็คือเขามีการแอบเลี้ยงเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองโดยไม่ได้รับอนุญาตเดี๋ยวรอติดตามกันนะครับว่าเป็นสัตว์ประเภทไหนแน่นอนมันผิดกฎหมายทั้งสองข้อหานั่นเองครับซึ่งเรื่องนี้ตำรวจตระเวนชายแดนที่สิบเอ็ดนะครับได้มีการสนธิกำลังร่วมกับฝ่ายปกครองเมืองจันทบุรีครับบุกไปจับกุมหนุ่มใหญ่ซึ่งมีการซุกซ่อนอาวุธสงครามแถมยังเลี้ยงสัตว์ป่าคุ้มครองโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตด้วยครับ
ค่ะ อืม
เนี่ยครับคุณผู้ชมเมื่อวานนี้สี่พฤศจิกายนนะครับนายกิตติพงศ์กิติคุณนายอำเภอเมืองจันทบุรีมอบหมายให้นายอนุรักษ์บุญยวุฒกุลปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงร่วมกับตำรวจตระเวนชายแดนที่สิบเอ็ดหรือตชดนะครับเข้าไปตรวจสอบบ้านหลังหนึ่งในพื้นที่หมู่ที่เก้าอยู่ที่ตำบลเกาะขวางอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีหลังจากได้รับเรื่องร้องเรียนผ่านศูนย์ดำรงธรรมว่ามีการครอบครองอาวุธปืนผิดกฎหมายและวัตถุระเบิดอีกด้วยนั่นเองครับ
ค่ะ
ทีนี้เมื่อเจ้าหน้าที่ไปถึงจุดเกิดเหตุนะครับซึ่งมีลักษณะเป็นบ่อเลี้ยงปลาอยู่รอบๆบ้านก็พบว่ามีนายอุเทนเป็นเจ้าของบ้านอยู่ในบริเวณดังกล่าวด้วยจากการตรวจสอบเจ้าหน้าที่พบอาวุธปืนสงครามและลูกระเบิดที่ถูกฝังซุกซ่อนเอาไว้รอบๆบ้านครับนอกจากนี้ก็ยังไปพบสัตว์ป่าคุ้มครองได้แก่เสือปลาและชะมดคือทั้งเสือปลากับชะมดเนี่ยมันก็จะมีลักษณะรูปร่างคล้ายกับแมวนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าไม่ใช่แมวนั่นเองครับ
ค่ะ
ซึ่งทั้งเสือปลาแล้วก็ชะมดนี้ถูกเลี้ยงเอาไว้โดยไม่ได้รับอนุญาตเจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวนายอุเทนและประสานเจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดหรือว่า อี โอ ดี จากกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่สิบเอ็ดรวมไปถึงเจ้าหน้าที่จากอุทยานแห่งชาติเพื่อที่จะดำเนินการตรวจสอบและดำเนินคดีตามกฎหมายหลังจากนี้ต่อไปด้วยนั่นเองครับเมื่อสักครู่นี้เราก็จะเห็นนะครับก็คืออยู่ในกรงนี่เลยครับก็เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองหรือว่าสัตว์ป่าสงวนนะที่หนุ่มใหญ่เมืองจันทร์รายนี้เนี่ยเขาแอบเลี้ยงเอาไว้
ค่ะ
ภายในบ้านหลังนี้นั่นเองครับ สำหรับการจับกุมในครั้งนี้สืบเนื่องจากมีการร้องเรียนผ่านช่องทางศูนย์ดำรงธรรมของทางจังหวัดจันทบุรีถึงพฤติกรรมของผู้ก่อเหตุดังกล่าวครับจนเป็นผลให้เจ้าหน้าที่เล็งเห็นถึงความอันตรายของบุคคลดังกล่าวจึงได้มีการส่งสายลับเข้าเฝ้าตรวจสอบจนทราบเป็นที่แน่ชัดว่าบุคคลคนนี้เนี่ยมีพฤติกรรมตามที่ถูกร้องเรียนจริงเจ้าหน้าที่ก็เลยจัดกำลังเข้าทำการตรวจค้นจนสามารถตรวจยึดอาวุธสงครามก็ประกอบไปด้วยลูกระเบิดมือสามลูกแล้วก็ยังมีอาวุธปืนยาวด้วยนอกจากนี้นะครับก็ยังมีการแอบเลี้ยงสัตว์ป่าสงวนอีกจำนวนสองตัวดังกล่าวนั่นเองครับ เจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวนายอุเทนดำเนินคดีตามกฎหมาย หลังจากนั้นประสานไปยังเจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดหรือว่า อี โอ ดี เนื่องจากว่ามันมีอาวุธสงครามนะครับที่ค่อนข้างอันตรายก็คือเป็นลูกระเบิดมือนะครับก็เกรงว่านะครับลูกระเบิดมือดังกล่าวเนี่ยเดี๋ยวมันจะระเบิดตูมตามขึ้นมาเดี๋ยวจะเป็นเรื่องอีกนะครับก็เลยต้องประสานเจ้าหน้าที่
ค่ะ
อี โอ ดี เนี่ยมาทำการเก็บกู้วัตถุระเบิดเพื่อความปลอดภัยนะครับรวมไปถึงประสานไปยังกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สิบเอ็ด รวมถึงเจ้าหน้าที่จากอุทยานแห่งชาติเข้าตรวจสอบด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองครับ ผมขอให้ข้อมูลในส่วนของสัตว์ป่าคุ้มครองที่เขาแอบเลี้ยงโดยไม่ได้รับอนุญาตกันหน่อย
ค่ะ
อย่างที่บอกนะครับก็เป็นเสือปลากับชะมด
อา
ชะมดเนี่ยหลายคนน่าจะเคยได้ยินแล้วก็พอจะรู้จักกันก่อนหน้านี้นะครับพูดถึงชะมดนะครับก็เรียกว่าเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับแล้วก็นะครับอาศัยอยู่ในป่านะครับอย่างที่บอกเลยชะมดเนี่ยถึงจะหน้าตาคล้ายแมวแต่ก็ไม่ใช่แมวนะเป็นสัตว์ป่าพบได้ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ตอนกลางวันเนี่ยชะมดมักจะเปื่อยเปื่อยก็คือนะครับนอนหลับอยู่บนต้นไม้
ค่ะ ค่ะ อื ม ค่ะ
แต่พอตกกลางคืนปุ๊บนะครับชะมดก็จะคึกคักแล้วก็เริ่มออกหากินนิสัยเนี่ยคล้ายๆกับแมวเขาก็เลยบอกว่าแมวชัดๆนี่นะครับก็คล้ายแมวจริงๆนั่นเองครับส่วนอีกตัวก็คือเสือปลาเสือปลาดูจากรูปก็คล้ายแมวมากๆเช่นเดียวกัน
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเช่นเดียวกับชะมดนั่นเองครับซึ่งอาหารของเสือปลาเขาบอกว่าส่วนใหญ่ก็จะกินนะครับปลาไม่ว่าจะเป็นปลาหมอไทยปลาช่อนปลานิลปลาดุกรวมไปถึงกินหนูพุกใหญ่หนูท้องขาวกระแตเหนือกินไก่นกกวักเป็ดแดงแมลงสัตว์เลื้อยคลานปูและก็หอยเหล่านี้เป็นต้นนี่นะครับซึ่งข้อมูลที่ได้จากงานวิจัยนี่นะครับส่วนใหญ่เสือปลาจะกินปลาหมอไทยมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งอยู่ที่ประมาณ
อืม ค่ะ
ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วก็รองลงมากินหนูพุกใหญ่นะครับอยู่ที่ประมาณ
อืม
สิบแปดจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับเนี่ยฮะก็ถือว่ามีความผิดตามกฎหมายอย่างชัดเจนนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยแอบเลี้ยงสัตว์ป่าคุ้มครองโดยไม่ได้รับอนุญาตนั่นเองครับ